การยกเครื่องใหม่ของศูนย์บริการประชาชนให้เป็นแบบ One Stop Service นะคะ ก็ทำให้บริการและการช่วยเหลือประชาชน เป็นไปด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งนับเป็นการแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนแบบเบ็ดเสร็จ วันนี้คุณกาญจนาสมบูรณ์ตันจะพาเราไปดูขั้นตอนการทำงานของศูนย์นี้กันค่ะ ติดตามจากรายงาน
แปดเดือนเก้าเดือนแล้วนี่ค่ะ อ๋อ ที่จริงเขาต้องส่งฟ้องแล้วล่ะปกติ แต่เขาเรียกไปคุยเที่ยวหนึ่งแต่นั้นเขาต้องต่อรองมาแล้วมาคุยดิ เขาก็หายเงียบไปเลย เลยค่ะไปติดต่อเขาก็ไม่ว่าง
นางสำรวมผู้ภักดีประเสริฐเป็นหนึ่งในประชาชนที่ตั้งใจมาขอใช้บริการจากศูนย์บริการประชาชนหลังทราบข่าวว่ารัฐบาลปรับรูปแบบการทำงานให้รวดเร็วเบ็ดเสร็จในที่เดียวหรือ One Stop Service จากปัญหาความไม่เป็นธรรมที่ครอบครัวผู้ภักดีประเสริฐได้รับจากเหตุการณ์ที่สามีของนางสำรวมถูกรถโดยสารประจำทางร่วมบริการสายห้าสี่ห้าชนแล้วหนีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าคดีไม่มีความคืบหน้าจึงเห็นว่าศูนย์บริการประชาชนเป็นความหวังสุดท้ายที่จะให้ความเป็นธรรม ทันทีที่นางสำรวมมาถึงศูนย์บริการประชาชนจะต้องผ่านขั้นตอนการตรวจค้นสัมภาระเพื่อความปลอดภัยก่อนจะไปพบกับเจ้าหน้าที่เพื่อคัดกรองและตรวจสอบหลักฐานประกอบเรื่องราวร้องทุกข์เบื้องต้น
เฮียไปส่งลูกสาวฝึกงานท่าน้ำนนท์นะคะ
ครับ
แล้วพอกลับมาก็ถึงชอรุ่งเรืองโรงหนังเก่า ของนนท์ ห้าสี่ห้ามันตบเข้าป้ายตบเสย ข้างหลังเฮียจะ กระเดกไปเลยรถเมล์
รถเมล์ ครับ
ค่ะและตายตอนไหนก็ไม่บอก
อ่า
ตำรวจชนะสูตรคือนายไพรัตน์เนี่ย
ครับ
เราจะไปแจ้งความบอกไม่ต้องแจ้งเดี๋ยวคดีเปลี่ยน
อ่า
มีด้วยเหรอคดีเปลี่ยนเราเป็นเจ้าทุกข์อ่ะเราจะแจ้งความอ่ะ
ใช่
เขาไม่ให้แจ้งค่ะ
อ๋อคือไม่รับแจ้งความ
ไม่รับแจ้งความบอก
จากนั้นเจ้าหน้าที่รับเรื่องที่จุดบริการประชาชนจะวิเคราะห์เรื่องร้องเรียนและทำการลงทะเบียนก่อนที่จะนำผู้ร้องทุกข์พบกับเจ้าหน้าที่กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับปัญหาโดยตรง
คนขับหนี
หนีขับรถหนี ขับรถหนีเลย
อ๋อแต่ไม่แจ้งให้เรา
แต่ไม่แจ้งให้เราทราบโรงพยาบาลก็ไม่แจ้ง เราเจ็บใจตรงเนี้ย
เดี๋ยวเนี้ยไปยื่นที่กระทรวงยุติธรรมเลยนะครับ
ที่ไหนคะ
เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเดินไปตรงเนี้ยนิดเดียวนะครับ หลังจากที่คุยกับกระทรวงยุติธรรมแล้วว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาดำเนินการยังไงอ่ะลองขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเขานะครับเผื่อว่าติดตามเรื่องอีกทีหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
โดยเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาประจำที่ศูนย์จะคัดเลือกบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญเข้าใจปัญหาและสามารถตัดสินใจได้ทำให้ประชาชนมีความมั่นใจว่าปัญหาจะได้รับการแก้ไข
คืออยากให้ช่วยเหลือในเรื่องของอะไรคะ คือได้ได้รับเงินเยียวยาเบื้องต้นไปแล้วใช่ไหม
ยังเลย ได้รับค่าปลงศพ
จากจากคู่ จากคู่กรณี
ยังไม่ได้รับ
ป้าเองนี่คือเราติดใจติดใจเรื่องที่ว่าคดียังไม่มีความคืบหน้าถูกไหมคือที่เราใจที่เราเนี่ยคือเราอยากให้เร่งรัดเรื่องคดี
ใช่ไม่มีความคืบหน้าเลย จ้า
อยากรู้ว่าการเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ส่งสำนวนไปหรือยัง สรุปสำนวนส่งไปหรือยัง
ทำไมเขาจึงทำช้าขนาดนี้
อืม
ทำไมเขาไม่ให้เราแจ้งความติดใจ
อืม คือเบื้องต้นเราจะแจ้งไปทางผู้ร้องก่อนเผื่ออาจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมถ้ามีการตรวจสอบแล้วเบื้องต้นน่ะนะคะเราจะก็จะติดต่อไปอีกทีนึง หรือถ้าตัวคุณพี่เองประสงค์ที่ติดต่อมาก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ใช่ค่ะ
ถึงแม้การเข้ามาร้องเรียนกับศูนย์บริการประชาชนของนางสำรวมจะเป็นเพียงการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่กระทรวงแต่อย่างน้อยก็ทำให้ประชาชนผู้ประสบปัญหาอย่างนางสำรวมมีความอุ่นใจมากขึ้นว่าปัญหาจะได้รับการแก้ไข
ก็เท่ากับให้จิตใจดีขึ้นนิดนึงค่ะแต่จะให้เต็มห้าสิบคงไม่เต็มอ่ะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะให้ช่วยช่วยเราอะค่ะช่วยให้ไปเร่งรัดว่าทำไมคดีนี้มันช้าและทำไมตอนแรกไม่ให้เขาแจ้งความ
นางสำรวมเป็นเพียงตัวอย่างความเดือดร้อนของประชาชนอีกหลายร้อยคนที่เดินเข้ามาร้องเรียนกับศูนย์บริการประชาชนแห่งนี้ด้วยหวังเพียงว่าศูนย์ดังกล่าวจะสามารถบรรเทาทุกข์ของตนลงไปได้บ้างซึ่งจากนี้ไปคงเป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลและคสช.ที่จะต้องมุ่งมั่นพัฒนาศูนย์บริการประชาชนให้มีประสิทธิภาพและสามารถเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริง กาญจนาสมบุญตันห้องข่าว เอ็น บี ที